กรณีใดไม่ทำให้ใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตสิ้นสุดลงนะครับ ทำให้ใบอนุญาตดิไม่ทำเนาะให้ใบอนุญาตนี้สิ้นลงครับถูกเพิกถอนนะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดเนาะต่อมาใบอนุญาตสิ้นสุด อายุก็ใช่ครับ เป็นนายหน้าก็สิ้นสุดลงครับเพราะคุณไม่สามารถเป็นได้แล้วนายหน้าประกันชีวิตได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการนะครับ เป็นนายหน้าอยู่ดีได้เป็นพนักงานบริษัทที่ไม่ใช่เกี่ยวกับที่ปรึกษานะครับอันนี้ก็คือว่าบัตรนายหน้าสิ้นสุดลงนะครับเขาบอกว่าไม่ทำเนาะทุกตัวเนี่ยก็คือทำให้การเป็นนายหน้าคุณสิ้นสุดลงดังนั้นเราก็จะตอบว่าไม่มีข้อถูกนั่นเองนะครับ ต่อมานายแดงนะครับเป็นนายหน้าประกันชีวิตและมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตบางเขนนะครับหากต้องการย้ายสำนักงานจากที่เดิมเป็นที่ใหม่นายแดงจะต้องทำอย่างไรครับก็การย้าย แค่สำนักงานนะฮะสำนักงานเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวการเปิดปิดควบรวมก็ไม่ต้องมาแจ้งในทะเบียนก็ได้นะครับก็ไม่ต้องมาแจ้งรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าการที่คุณจะย้ายอะไรที่เกี่ยวกับบริษัทประกันคุณก็ต้องแจ้งกับ นายทะเบียนนะฮะ ข้อสอบตัวนี้ดีมากนะครับผมไม่เฉลยให้เลยนะครับ เขตเขิดไม่ต้องครับมันแจ้งก็ได้คุณย้ายสำนักงานนี่เขาก็ไม่ได้ฝืนละแต่ว่า หลักๆเลยคุณต้องแจ้งนายทะเบียนนะครับ ต่อมาครับกรณีที่นายทะเบียนนายหน้าประกันชีวิตจะย้ายสำนักงานก็5วันนะครับ5วันทำการนะก็ทำเป็นหนังสือไปในทะเบียนนะครับจากข้อเมื่อกี้นั่นเองนะครับ2นายหน้าประกันชีวิตต้องจัดทำสมุด บัญชีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันชีวิตหรือไม่คำตอบคือต้องทำนะฮะต้องทำนะครับแต่เราเป็นแบบรายปีนะครับรายการที่นายทะเบียนต้องเป็นแบบที่นายทะเบียนกำหนดนะครับแล้วก็ต้องบันทึกทุกๆ7วันนะครับคือถ้าสมมติว่า7วันคุณไม่บันทึกแล้วมีเจ้าหน้าที่หรือนายทะเบียนเข้ามาตรวจสอบนะครับพบว่าคุณไม่บันทึกอันนี้จะโดนปรับสูงสุดที่ 50,000 นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่บันทึกหรือไม่ทำตามที่นายทะเบียนบอกนี่ครับฝืนฝ่าฝืนก็จะปรับอีกวันละ 2,000 ส่วนบัญชีนายทะเบียนเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับกับธุรกิจต้องเป็นความรับผิดชอบจากนายทะเบียนคราวนี้มันตัดกันทีละตัวเหมือนเดิมนะอธิการบดีอธิบดีเนี่ยนะครับไม่ได้บอกประกันภัยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับปลัดกระทรวงการคลังนะครับปลัดทุกตัวไม่เกี่ยวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้เรื่องใหญ่ไปนะครับก็ดูแลเรื่องใหญ่เรื่องเอกสารเขาไม่มาดูก็นายทะเบียนเป็นคนดูนะครับ ต่อมาในหน้าประกันชีวิตจะลงเอกสารเกี่ยวกับในสมุดทะเบียนและเอกสารภายใน7วันนี้ผมบอกไว้แล้วนะถ้า7วันไม่ลงนะครับแล้วก็มาดูพบว่าเฮ้ยคุณไม่ลงนะฮะอันนี้ก็จะโดนนะครับปรับเริ่มต้นที่ 50,000 แล้วถ้ายังไม่เขียนหรือยังไม่ลงไม่เป็นไปตามที่นายทะเบียนหรือเจ้าหน้าที่บอกเนี่ยก็ปรับอีกวันละ 2,000 นะครับนับไปแล้ว 2,000 นี่คือไม่มีแม็กนะฮะ 50,000 นี่คือแม็กนะครับอาจจะปรับน้อยกว่านั้นแต่ 2,000 ไม่แม็กเช่นเดียวกันกับตัวที่บอกว่า ตัวแทนนายหน้านะครับไม่ ตัวแทนนายหน้าเนี่ยประวิงเวลาจ่ายนะครับแล้วก็ให้คนที่ไม่ใช่ตัวแทนนายหน้าเนี่ยไม่ใช่บริษัทประกันประวิงเวลาจ่ายนะครับหรือคนที่ไม่ใช่คนตัวแทนนายหน้าเนี่ยครับไปเสนอขายประกัน แบบนี้ก็จะโดนที่สูงสุดปรับสูงสุดที่500,000นะครับแล้วก็ ถ้ายังฝ่าฝืนอีกปรับวันละ 20,000นะครับซึ่ง 20,000 ก็จะไม่มีลิมิตกำหนดนะครับ ต่อมาครับนายหน้าประกันชีวิตจะต้องเก็บรักษาสมุด ไว้นะครับเก็บไว้เลยฮะอย่างน้อย5ปีครับผม มันจะโดนปวกโดนอะไรจริงๆก็ต้องเก็บไปดีแหละนะครับไม่โดนปวกนะแต่ต้องเก็บไว้5ปีนะครับถึงจะแบบไม่ต้องเก็บก็ได้พอเลย5ปีปั๊บจะไม่เก็บก็ได้นะครับนับตั้งแต่วันที่ไหนครับลง ว่าคุณลงเป็น1ปีนี้ใช่ไหมครับ1มกราปีนี้63คุณก็ต้องเก็บไปถึง68คุณถึงสามารถเอามันไปที่อื่นได้นะครับ ผู้ใดหากประสงค์จะเป็นตัวแทนประกันชีวิตจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องสอบความรู้ นะครับ ไม่ต้องสอบ1ครับถ้าคุณเป็นเรียนปริญญาตรีอยู่คุณก็ไปลงวิชาที่เกี่ยวกับประกันชีวิตนะครับอย่างน้อย12หน่วยกิตนะครับ ถ้าเป็นปริญญาโทก็มีการลงเกี่ยวกับวิชาประกันชีวิตไม่น้อยกว่า10หน่วยกิต แล้วก็ถ้าเป็นปริญญาเอกนะครับมีแค่6หน่วยกิตก็ไม่ต้องสอบครับมาขอรับบัตรนายหน้าประกันชีวิตได้เลยครับ อันนี้ถูกทุกข้อเนาะ ต่อมาครับหากนายดำถูกพิพากษาจำคุกถึงที่สุด ให้จำคุกในความผิดใดต่อไปนี้ จะขาดคุณสมบัตินะครับเวลาที่โดนจำคุกหรือพิพากษามีโทษจำคุกหรือโทษเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์นะฮะก็จะถือว่าคุณขาดคุณสมบัติในการเป็นตัวแทนนายหน้าทันทีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ลักทรัพย์นะครับยักยอกทรัพย์นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์ทั้งหมดก็เลยเป็นถูกทุกข้อนั่นเองนะครับ ต่อมาครับนายขาว นะฮะ ตัวแทนประกันชีวิตถูกฟ้องคดีปล้นทรัพย์ศาลยกฟ้องนายขาวขาดคุณสมบัติหรือไม่อันนี้คือเขาโดนฟ้องเฉยๆนะครับยังไม่ถึงคดียังไม่บอกว่าเขาเป็นคนผิดนะแล้วศาลก็มีการเลยครับยกฟ้องแสดงว่าเฮ้ยศาลบอกเฮ้ยมันไม่มีมูลไม่มีความอะไรก็ยกฟ้องไปถือว่าไม่มีความผิดแล้วกันนะครับคำตอบคือไม่ขาดคุณสมบัตินะครับเนื่องจากคำพิพากษาไม่ได้สิ้นสุดลงนะครับ โอเค ไม่ได้สิ้นสุดบอกว่าเป็นความผิดนะครับ ถูกครับ ต่อนะครับในสำนักเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้รับเบี้ยประกันชีวิตจากผู้ประกันภัยมาแล้วนำส่งบริษัทบริษัทจึงฟ้องคดีไม่นำส่งเนี่ยตัวนี้ไม่นำส่ง ยักยอกทรัพย์ศาลพิพากษาให้จำคุกนายสำราญครับโอเคมีคำพิพากษาชัดเจนแล้วว่าเป็นความผิดนะครับแล้วก็เป็นโทษจำคุกอันนี้ก็เป็นเหตุให้ใบอนุญาตนายหน้านะครับเพื่อถือใบอะไรก็ตามถ้าเขาโดนคดีเกี่ยวกับทรัพย์นะครับก็ถือว่าเป็นเหตุให้ นายทะเบียนนะครับสามารถเพิกถอนใบอนุญาตของตัวแทนคนนี้ได้นะครับหรือในหน้าก็ได้นะ นายแดงได้รับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตต่อมานายแดงได้สอบความรู้ เป็นนายหน้านะฮะ สอบความรู้เกี่ยวกับตัวแทนนะคุณเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ดังนั้นนายแดงมีสิทธิ์ยื่นหรือไม่นะครับคือคุณถือนายหน้าชีวิตนะครับแล้วจะมาถือตัวแทนชีวิตได้ไหมไม่ได้ครับลายเส้นในธุรกิจเดียวกันไม่สามารถถือ2อันได้นะครับ ต่อคือไม่ได้ครับเพราะกฎหมายห้ามไว้ ต่อมานายกได้ทำใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตและจะขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันบริชีวิตบริษัทอื่นได้หรือไม่คือเป็นตัวแทนเหมือนกันนะครับลายเส้นเดียวกันอยากถืออยากมี2บริษัทสามารถทำได้นะครับก็ได้นะแล้วก็ได้เมื่อได้รับอนุญาตจากบริษัท หนึ่งครับเมื่อได้รับ เนี่ยนะไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากบริษัทประกันชีวิตทั้งสองบริษัทนะครับคือคนที่คุณจะเพิ่ม บริษัทเดิมที่คุณจะไปขอเพิ่มคุณก็ต้องแจ้งเขาเสร็จแล้วคุณไปแจ้งบริษัทใหม่ถ้าทั้งสองบริษัทวินวินโอเคได้นะครับคุณก็สามารถที่จะ ขายสองบริษัทได้นะครับ ไม่ได้ห้ามไว้นะถ้าคุณจะถือตัวแทนสองอันแต่คุณจะถือตัวแทนในหน้าที่เป็นลายเส้นเดียวกันไม่ได้ครับลายเส้นเดียวกันถือเป็นธุรกิจเดียวกันไม่ได้ครับ นายสมพงษ์ได้รับใบรับอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับกจำกัดเนาะ และบริษัทขอจำกัดนายสมพงษ์จะขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทคอจำกัดได้หรือไม่ผมพูดเก่งนะครับคำตอบคือได้ไหมได้ครับ นะก็ยื่นคำขอไปที่คอครับพร้อมหนังสือที่บริษัทคอ แสดงความต้องการบริษัทคอพร้อมด้วยหนังสือยินยอมนะครับจากทั้งสองบริษัท เห็นไหมฮะเพราะคุณจะอยากให้เพิ่มเติมมันก็ต้องแจ้งทั้งสองบริษัทนะครับให้ทราบ ตัวแทนที่ได้รับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตครบ2คราวนะครับคือต่ออายุมาแล้ว2ปีนะครับครั้งที่3บัตรจะไม่ได้มีอายุปีเดียวนะครับข้อนี้โชคดีมากนะครับเพราะบัตรในหน้าเนี่ยมันจะมีอายุอยู่แค่2อย่างนะครับก็คือ1ปีกับ5ปี เห็นไหม บัตรในหน้ามีอายุแค่1ปี5ปีนะครับไม่มี2ปีหรือ3ปีเนาะเพราะฉะนั้นก็2ปี3ปี4ปีตัดทิ้งได้เลยตอบ5ปีได้เลยครับ ไปหน้าครั้งแรกต่ออายุครั้งที่1เปิดมาครั้งแรกมี1ต่อ1พอไปรวบรวมต่ออายุครั้งที่1ก็มี1ปีต่ออายุครั้งที่2บัตรมีอายุ1ปีพอต่อครั้งที่3บัตรจะมีอายุ5ปีนะครับจะไม่มีช่วงไหนที่บัตรมีอายุ2ปี3ปี4ปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ดีมากๆก็เลยตอบว่า5ปีครับ นางสาวฟ้านะครับได้รับอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตเมื่อวันที่3 2541จากนี้ใบอนุญาตของ จะเป็นตัวแทนหรือเป็นนายหน้าของนางสาวฟ้านี่จะมีอายุ ถึงเมื่อไหร่นะครับวิธีการง่ายๆเนาะ บัตรเนี่ยครับมันจะหมดอายุ-1ครับ-1ของวันที่คุณทำ อย่างตัวเนี้ย-1ไปเหลือวันที่2นะครับ-1ไปเหลือวันที่2ก็เป็นวันที่2กันยาแต่ถ้าผมถามว่าอย่างนี้นะถามว่าถ้าสมมุติเขาทำวันที่1ล่ะ วันที่1 1อะไรดี1เมษาบัตรหมดเมื่อไหร่ฮะ ลบไป1มันเหลือ0ไม่มีวันที่0นะครับก็คือก่อนวันที่1ก็คือวันที่31แต่ไม่ใช่เมษาแน่นอนก็จะกลายเป็น มีนาคมนะครับเห็นนะลบไป1วันของวันที่คุณไปทำไว้นะครับ ต่อมาหากนายใจได้รับคำสั่งจากนายทะเบียนเพิกถอนใบอนุญาตเป็นนายทะเบียนชีวิตเมื่อวันที่1กันยายน2541นะครับนายใจมีความประสงค์จะยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวจะต้องยื่นอุทธรณ์ครับเวลาเรายื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับคนที่รับอุทธรณ์ก็คือคณะกรรมการนะครับโดยต้องไปก่อนที่นับจากวันที่คุณได้รับคำสั่งนะครับ นะไม่เกิน15วันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บวกไปเลย15วันเนาะ15วันนะครับก็มาวันที่1บวกไป15วันก็คือไม่เกินวันที่16ก็เดือนกันยานะครับก็บวกไป15วันไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินปั๊บเขาจะไม่รับพิจารณานะครับเพราะถือว่าเกินกำหนดแล้ว นายแสงได้รับอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตนะครับ ต่อมานาย จะมีคำสั่งนะครับเพิกถอนใบอนุญาตตัวแทนพระราชบัญญัติ นายแสงจะชักชวนผู้อื่นทำสัญญาได้หรือไม่นะครับปึ๊ด พอโดนเพิกถอนใบอนุญาตแล้วนะครับก็ ไม่สามารถชักชวนใครนะครับ มาได้นะครับ ยิงตอบข้อนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนะ ตื้อต่อมานายมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกันชีวิตตามปฏิบัติของสมเด็จเจ้าค่ะ นายแสงจะชวนผู้อื่นได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาถอนไปแล้วนะครับจริงๆนะก็ถูกแล้วขอควายนะครับเพราะตรงนี้มัน cursor ของงูตรงนี้ครับ ต่อมาครับนายทะเบียนมีอำนาจสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันชีวิตเมื่อปรากฏแก่นายทะเบียนว่าตัวแทนนะครับก็ถูกทุกข้อนะครับจะขาดคุณสมบัติฝ่าฝืนดำเนินการไม่เหมาะสมนะครับ ก็โดน เมื่อตัวแทนนะครับ ประกันชีวิตถูกเพิกถอนอนุญาตจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งกับคณะกรรมการนะครับ โอเคไหม คุณโดนนายทะเบียนเพิกถอนคุณจะไปยื่นกับนายทะเบียนไม่ได้นะครับเมื่อเขาไม่เปลี่ยนคำสั่งอยู่แล้วคุณก็ต้องไปยื่นคณะกรรมการนะครับและเรื่องเล็กไม่เกี่ยวกับรัฐมนตรีแล้วนะครับ สามารถทำสัญญาประกันชีวิตได้หรือไม่ก็ได้นะครับเมื่อมีหนังสือมอบอำนาจนะครับอัตราค่าธรรมเนียมในการขอใบอนุญาตนะครับตัวแทนคนที่กำหนดอัตราก็คือ กฎกระทรวงนะครับอาจจะไม่ใช่ทะเบียนนะประกันเป็นการกฎกระทรวงนะครับถ้าเป็นอัตราค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะครับ ผู้ใดกระทำการเป็นนายหน้าเป็นทะเบียนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ ครึ่งปีครึ่งแสนนะไม่มีอนุญาตนะครับครึ่งปีคือ6เดือนนะครับครึ่งแสนคือ 50,000 นะครับผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันชีวิตประสงค์จะขอต่อใบอนุญาตให้แก่ อนุญาต สักครู่เนี่ย รัฐมนตรีใบอนุญาตนะครับยื่นคำขอต่ออายุก็ไปขอต่อนายทะเบียนนะครับ ในกรณีที่บริษัทประกันชีวิตออกกรมธรรม์ประกันแตกต่างไปจากแบบนะครับก็ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกนะว่าจะเอาแบบไหนนะครับแบบที่นายทะเบียนเห็นชอบก็ได้นะครับเพราะว่าเราถือว่าความผิดนี้เกิดจากบริษัทประกันนะครับ ในกรณีที่บริษัทประกันออกกรมธรรม์ประกันภัยโดยที่แบบข้อความในกรมธรรม์นี้ได้รับความรับผิดชอบในเทียนผู้ประกันภัยมีสิทธิ์เลือกได้ดังนี้ครับอันนี้ก็ถูกข้อเหมือนกันจะคืนเบี้ยก็ได้จะบอกล้างสัญญาก็ได้นะครับหรือให้บริษัทประกันรับผิดชอบตามที่คุณออกว่าผิดก็ได้นะครับ โอเคหมดนะครับประมาณนี้เดี๋ยวข้อนี้ก็จะไปเรื่องต่อไปนะครับแต่ขออนุญาตแป๊บนึงครับ